สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด มีไม้เด็ดพลอยให้เสร็จจนมุมหนักยิ่งขึ้น ไถ่บาปหรือสร้างบาปกันแน่ มีข่าวว่านายมีชัยให้นับอายุนายกพลเอกประยุทธ์เมษายน ปี 2560 แต่ก็ขอให้คำให้การปรมาจารย์เนติบริกร ครานี้เป็นการไถ่บาปอย่าเป็นการสร้างบาปซ้ำซากอีกเลย ไม่เช่นนั้นที่บอกสำนึกบาปก็แค่น้ำยาบ้วนปากเท่านั้น หมดก๊อกเป็นนายกรัฐมนตรี เอกสาร 23 หน้าฝ่ายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ชี้แจงถึงศาลรัฐธรรมนูญ อ้างกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษ หมดวาระ 6 เมษายน ปี 60 ถือเป็นหลักฐานเด็ด คิดว่าใช้ได้เต็มที่ยามที่เขาทวงถามให้พลเอกประยุทธ์แจ้งทรัพย์สินที่ได้รับการโปรดเกล้ารัฐบาลประยุทธ์ 2/1 เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน วันเวลาห่างกัน 2 เดือน หรือราวๆ 60 กว่าวัน ฉะนั้นกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษไม่ออกมาโต้วิษณุเครืองามว่าต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินใหม่ ปล่อยให้ระบอบประยุทธ์ใช้เป็นข้ออ้าง ปฏิเสธที่จะแจ้งยอดบัญชีความรวย คิดว่ารอดปม 8 ปี ไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สิน ยิ่งจะซวยหนักแน่ ความลับที่หลุดกันออกมาเป็นดอกเห็ดใครเป็นไอโมง เอามาปล่อย ถือเป็นกลยุทธ์ไม่เบา ทั้งที่มีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูญส่งตรงชงไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ และเอกสาร 23 หน้า คนของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ปิดผนึก ยากที่ใครจะล้วงลึกเอามาได้ ทั้งเมื่อวานและวันนี้เอกสารลับกลับถูกเปิดอลังช่าง เห็นจะแจ้งเด่นชัด เห็นเต็มที่ เปิดเผยจนศาลรัฐธรรมนูญต้องประกาศกว้านหาตัวมือดี เอกสาร2ฉบับที่หลุดทั้งหมด ใครได้ประโยชน์ต้องสืบดูก่อนเลยนะ ซึ่งขณะที่ล่าสุดมีข่าวศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมนัดพิเศษวันที่ 8 กันยายน หลังจากนายวรวิทย์ กังศศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ แจ้งว่าได้รับคำชี้แจงจากพยาน3ปาก ทั้งของพลเอกประยุทธ์ ผู้ถูกร้อง นายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ และนายปกรณ์นิลประพันธ์ อดีตเลขาธิการกรท.เพื่ออภิปรายคำชี้แจง และหลักฐานต่างๆว่า สิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือไม่ หากยังไม่สิ้นข้อสงสัยต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่ ทั้งนี้หากสิ้นข้อสงสัยจะนัดลงมติวินิจฉัยเร็วสุดอีก 14 วัน นับจากวันที่ 8 กันยายนนี้คือ พฤหัสบดีที่ 22 กันยายน ก่อนหน้านี้นายวิษณุเครืองามเนติบริกรรองนายกบอกนักข่าวว่า ในความเห็นตนคำชี้แจงกรณี 8 ปีของทีมกฎหมายนายก พลตรีวีระโรจนวาสาอดีตกรทนั้นฟังขึ้น ตอบได้ทุกประเด็นและตรงใจ หากเปิดเผยออกมา คนก็จะรู้ว่าชี้แจงขึ้น แล้วทำไมไม่เปิดนะ คำชี้แจงไม่ได้ระบุว่าควรนับอายุ 8 ปีเริ่มตั้งแต่เมื่อใด การชี้ชัดเป็นเรื่องของศาล แต่ชี้ชัดอย่างเดียวว่าไม่ใช่วันที่ 24 สิงหาคม ปี 2557 แต่บอกไม่ถูกจะนับเมื่อใด แต่เมื่อนักข่าวถามว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกต่อหรือไม่ นายวิษณุกลับบอกว่าไม่มั่นใจ ต้องแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนของพลเอกประยุทธ์ชี้แจงจบแล้ว แต่สามารถชี้แจงเพิ่มได้อีก อย่างที่รู้การนับอายุ 8 ปีเก้าอี้นายกนั้นมีอยู่ 3 ทาง 1. นับจาก 24 สิงหาคม ปี 2557 ซึ่งจะครบวาระ 24 สิงหาคม ปี 2565 2. นับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งจะครบวาระในปี 2568 และ 3. นับจากเลือกตั้งใหญ่ปี 2562 ซึ่งจะครบวาระปี 2570 ซึ่งฝ่ายทำเนียบก็ยืนยันชัดแล้วว่าการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ 5 ปีแรกในช่วงเป็นหัวหน้าคสช.ไม่นับเป็นนายกจากที่นายวิษณุบอกมา ขณะที่รายงานข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญก็บอกให้รู้ว่าที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้เอาแถลงการณ์ 51 อาจารย์คณะนิติศาสตร์จาก 15 มหาวิทยาลัยร่วมพิจารณาด้วยนั้นไม่ได้รับการตอบสนอง รวมทั้งความเห็นของอาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย ซึ่งหนักแน่นชัดเจนก็ถูกเมิน โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงหนักหน่วง นั่นก็คือ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่จะวางบรรทัดฐานไม่ให้นักการเมืองนั่งเก้าอี้นายกเกิน 8 ปี ไม่ว่าจะเป็นต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง เพื่อป้องกันผูกขาดอำนาจนั้นจะจบยังไง รู้ๆอยู่ว่าเจตนารมณ์นั้นต้องการตีกรอบนักการเมืองค่ายทักษิณชินวัตรเป็นหลัก แต่ขว้างงูไม่พ้นคอเพราะไม่คิดว่าระบอบประยุทธ์จะมาเจอขวากหนามนี้เสียเอง แล้วจะเฉแฉกันยังไง ที่มันกลายเป็นงานยากเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพาดหัวเอกสารหลุดเปิดบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 ของกรท.นายมีชัย ได้ถามกรณีจะนับอายุ 8 ปีอย่างไร ซึ่งนายสุพจน์ไข่มุก รองประธานบอกว่า ผู้ที่เป็นนายกก่อนรัฐธรรมนูญปี 2560 จะบังคับใช้ก็ต้องนับเวลารวมด้วย สะท้อนจากบทเฉพาะกาลมาตรา 264 ที่ให้ครม.ก่อนหน้านี้เป็นครม.ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 ด้วย แม้นายสุพจน์จะบอกทีหลังว่าไม่ใช่มติ แค่คำปรารภแต่สังคมกลับเห็นว่าฟังไม่ขึ้น เพราะนี่คือใบเสร็จมัดตัว ไม่ต้องเป็นนักกฎหมาย ก็อ่านเจตนารมณ์นี้ได้ชัดเจน คำชี้แจงจากนายมีชัย จึงสำคัญยิ่งยวด นายมีชัยเคยกล่าวไว้ตอนหนึ่งในงานสัมมนากฎหมายที่จุฬาว่า ตนเป็นคนหนึ่งที่ร่วมทำกฎหมายมหาศาลกว่า 2,000 ฉบับที่ใช้อยู่ แต่กฎหมายมากมายนี้ไม่ได้สร้างความสงบสันติอย่างที่คิดไว้ กลับสร้างความไม่เป็นธรรม อึดอัดขัดข้อง และนับวันยิ่งแย่ เพราะกฎหมายไปตกในมือคนที่ใช้ เพื่อพรรคพวกตามวัฒนธรรมแบบไทยๆ ไม่บังคับใช้อย่างที่ควรเป็น วันหนึ่งผมก็สำนึกบาป เป็นคำสะท้อนจากใจในตอนนั้น ล่าสุดมีข่าวนายมีชัย ให้นับอายุนายกพลเอกประยุทธ์ เมษายน ปี 2560 ซึ่งไม่รู้จริงหรือไม่ ถ้าจริงก็คงวุ่นวายอีกแน่ ก็ขอให้คำให้การ ปรมาจารย์เนติบทกรครานี้เป็นการไถ่บาป เพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อ อย่าเป็นการสร้างบาปซ้ำซากอีกเลย ไม่เช่นนั้นที่บอกสำนึกบาป ก็แค่น้ำยาบ้วนปากเท่านั้น วิบัติไปหมดแล้วเสียผู้เสียคนมีชัย พลิกลิ้นกลับคำ เปิดเอกสารหลุดมีชัย อดีตประธานกรท.แจงวาระนายก 8 ปี เริ่มนับ 6 เมษายน ปี 60 หลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ ด้านไทยก่อนอ้างเอกสารหลุดมีชัย เปิดช่องบิ๊กตู่เป็นนายกต่อ นายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กและได้แชร์โพสต์ของคุณไทยกรพลสุวรรณโดยมีข้อความว่าท่านอาจารย์มีชัยจะกลับคำพูดตัวเองและมติที่ประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้หรือ เพราะท่านได้พูดไว้ชัดเจนในการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในการจัดทำเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าการนับวาระนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ให้นับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ปี 57 ไปจนครบ 8 ปี ซึ่งรองประธานก็มีความเห็นเช่นเดียวกัน และที่ประชุมก็ลงมติไปตามนั้น บันทึกการประชุมนั้นเป็นเอกสารราชการทำมา 5 ปีแล้ว ไม่มีกรรมการคนใดทักท้วงหรือขอแก้ไขว่าไม่ถูกต้อง ซึ่งต้องถือว่าเป็นไปตามนั้น ถ้าหากวันนี้ใครมาชี้แจงเป็นอย่างอื่นไป ก็คงไม่มีผลอะไร ซึ่งนักกฎหมายก็รู้หลักการวินิจฉัยพยานหลักฐานเหมือนกันว่าถ้าแตกต่างกันก็ต้องรับฟังพยานเอกสารเป็นสำคัญ อย่าลืมว่าการจัดทำบันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและลักษณ์อักษรนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกมีความสำคัญและมีความหมายต่อการตีความรัฐธรรมนูญมาก และเรื่องนี้บทบัญญัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับบันทึกเจตนารมณ์ที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ทำไว้ ก็สอดคล้องตรงกัน ที่สำคัญ ท่านอาจารย์มีชัย เป็นนักกฎหมายอาวุโสมาก เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาหลายฉบับ เป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกามาร่วม 40 ปี เป็นอดีตนายกสภามหาวิทยาลัย หากมากลับคำพูดตัวเองก็เสียผู้เสียคน วันนี้จะต้องฟังคุณไทยกรว่ามีหลักฐานอะไรว่าท่านอาจารย์มีชัยกลับคำพูดไปแล้ว ซึ่งล่าสุดคุณไทยกรพลสุวรรณ แกนนำคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยหรือคณะไทยไม่ทน ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กอ้างว่ามีเอกสารหลุดว่อนในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับความเห็นเกี่ยวกับมาตรา 264 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ของนายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เรียนประธานศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้างถึงหนังสือเรียกของศาลรัฐธรรมนูญที่ 40/2565 ลงวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 วันเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย กรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ซึ่งนายมีชัยส่งเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 158 และมาตรา 264 ในประเด็นดังกล่าว เพื่อศาลจะใช้ประกอบการพิจารณา พร้อมยกบางท่อนบางตอนจากการชี้แจงที่ระบุว่า ตามบทเฉพาะกาลตามมาตรา 264 สามารถนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีดังกล่าวเข้ากับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่ และนับแต่เมื่อใดนั้น ข้าพเจ้ามีความเห็นในประเด็นดังกล่าว ดังต่อไปนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ปี 2560 ผลบังคับจึงมีตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ปี 2560 เป็นต้นไป และไม่อาจมีผลไปถึงการใดๆ ที่ได้ดำเนินการมาแล้ว โดยชอบก่อนวันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นี้ใช้บังคับ เว้นแต่จะมีบทบัญญัติไว้เป็นการเฉพาะ นายไทยกรขยายความว่าข้อห้ามคุณสมบัติใดๆก็ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าไม่มีบทบัญญัติไว้จะไม่มีผลย้อนหลัง เว้นแต่มีบทบัญญัติไว้เฉพาะว่าให้มีผลย้อนหลังโดยเป็นความเห็นของนายมีชัยต่อระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีที่ทำเรื่องชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนที่อ้างถึงมาตรา 264 วันที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้คือ 6 เมษายน ปี 2560 โดยผลดังกล่าวบทบัญญัติทั้งปวงของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 รวมทั้งบทเฉพาะกาลที่ผ่อนปรนจึงมีผลต่อคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ปี 2560 อันเป็นวันที่รัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับเป็นต้นไป และระยะเวลาตามมาตรา 158 วรรค 4 จึงเริ่มนับตั้งแต่บัดนั้นคือวันที่ 6 เมษายน ปี 2560 เป็นต้นไป นายไทยกรกล่าวต่อไปว่าถ้าเป็นจริงตามเอกสารนี้ซึ่งส่วนตัวเชื่อโดยสุจริตใจว่าเป็นจริงรู้สึกสงสัยว่านายมีชัยที่ทำเรื่องนี้ไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 7 กันยายน ปี 2561 กับวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 เป็นนายมีชัยคนเดียวกันหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเอกสารความเห็นออกมาว่าให้นับรวมระยะเวลา การดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญ 2560 ประกาศใช้มารวมด้วย ซึ่งมีการชี้แจงในครั้งนี้ว่า ในส่วนที่เกี่ยวกับคำกล่าวของข้าพเจ้านายมีชัย ขอเรียนว่า เป็นการจดรายงานที่ไม่ครบถ้วน เป็นการสรุปตามความเข้าใจของผู้จด คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ตรวจรับรองรายงานการประชุมนั้น เพราะเป็นการประชุมครั้งสุดท้าย และคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ประกาศสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ วันที่ 12 กันยายน ปี 2561 ความไม่ครบถ้วนดังกล่าวอาจทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ในการรายงานการประชุมดังกล่าวมีข้อผิดพลาดอยู่หลายประการ พร้อมกันนี้นายไทยกรมองว่าเป็นการโยนความผิดให้เจ้าหน้าที่ชวเลข ซึ่งการทำงานในส่วนนี้จากประสบการณ์เจ้าหน้าที่ชวเลขจะจดทุกคำพูดไม่มีผิดเพี้ยนในสมัยใหม่ยังมีการบันทึกเป็นคลิปไว้ทั้งหมดด้วย และเอกสารก็มีการตรวจบันทึกรับรองแล้ว มีการอ้างในส่วนที่เกี่ยวข้องมาโยง ซึ่งส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นนายมีชัยคนละคน เพราะถ้าเป็นคนเดียวกัน คงไม่มีความเห็นแตกต่างกันขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News และ Bangkok Today ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับ